สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่สมัยจะมาสรุปให้เลยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ลัคนาราศีใดบ้างที่ถือว่าเข้าเกณฑ์จะมีโชคในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของหลักทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินคอนโด รวมถึงหน้าที่ตำแหน่งการงานที่มันจะรุ่งเรืองขึ้นนั่นเองนะคะ ทั้งหมดที่สมัยได้คัดมามีอยู่เจ็ดลัคนาราศีด้วยกันค่ะ เราก็จะอ่านจากการโคจรของดวงดาวนะ ดวงดาวเป็นเพียงสัญลักษณ์นะคะที่จะบ่งบอกว่ามีเกณฑ์เหล่านั้นเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ มันขึ้นอยู่กับความพร้อมของคุณนั่นเองค่ะ การที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สินหรือว่าหลักทรัพย์เหล่านี้ มันก็อยู่ที่ความพยายามความขยันหมั่นเพียรของแต่ละบุคคลนั่นเองนะคะ เราจะมาดูกันเลยนะว่าเจ็ดลัคนาราศีที่ถือว่ามีเกณฑ์เลยนะว่าจะได้รับหลักทรัพย์ ว่าจะได้ทรัพย์สินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีชาวลัคนาราศีใดบ้างที่เข้าเกณฑ์ค่ะ ค่ะ ขอทำความเข้าใจกันอีกสักนิดนึงนะคะว่าเจ็ดลัคนาราศีนี้เนี่ยสมัยจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะ ว่าใครเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองหรือว่าอันดับสามนะคะ เราเลือกมาให้แล้วทั้งเจ็ดลัคนาราศีแล้วก็สมัยจะอธิบายให้แต่ละลัคนาราศีได้ฟังเลยว่าคุณจะมีเกณฑ์อย่างไรบ้างค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ มีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุค่ะ และดาวพระอังคารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ชาวสิงห์ได้มีการโคจรเป็นปกติไม่มีจังหวะที่โคจรผิดปกติเลย นั่นหมายความว่าความชัดเจนในเรื่องของความเข้มแข็งในเรื่องของหลักทรัพย์ ในเรื่องของที่ดินอสังหาต่างๆนะคะ จะมีความเข้มแข็งมากเลยนะ และตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้ ดาวพระอังคารก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีด้วยค่ะ ได้มาอยู่ในเรือนสุภะนะคะ พันธุเข้าสุภะมันหมายถึงหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินครอบครัวของคุณ หรือคุณจะมีโอกาสแต่งงานแต่งงาน คุณจะมีโอกาสเจอกับคนที่รู้ใจ ชีวิตคุณมันจะยกระดับสูงขึ้นนั่นเองค่ะ การที่ดาวเจ้าเรือนพันธุมาอยู่ในเรือนสุภะ สุภะหมายถึงอะไร สุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้า หมายถึงความรุ่งเรือง หมายถึงทางไกล นี่เลยค่ะ มันตีได้หลายประเด็นมากเลยนะคะ นั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ครองที่อยู่ทางไกล คุณจะมีโอกาสได้แต่งการแต่งงานแล้วได้โยกย้ายไปอยู่ที่ไกล อาจจะเป็นฝ่ายหญิง ถ้าคุณเป็นฝ่ายหญิง คุณต้องย้ายไปอยู่กับฝ่ายชายที่ต่างจังหวัด หรือคุณอาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันมั่นคง แต่จำเป็นที่จะต้องย้ายไปอยู่อีกสถานที่หนึ่ง มีการย้ายสาขา มีการย้ายแผนก เพราะพันธุเองไม่ได้หมายถึงหลักทรัพย์เพียงอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้หมายถึงทรัพย์สมบัติ ไม่ได้หมายถึงอสังหาริมทรัพย์เพียงอย่างเดียว มันหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน หมายถึงการสร้างครอบครัว หมายถึงการเจอคนรักคู่รักที่ดีนั่นเองค่ะ อยากจะบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ในช่วงที่ดาวพระอังคารโคจรเข้าเรือนสุภะ มันหมายถึงความมั่นคงในเรื่องต่างๆในชีวิตคุณในด้านต่างๆหลากหลายด้านมากเลยนะ แค่ดาวนี้ดาวเดียวนะคะ สามารถบ่งบอกถึงสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่อยากจะบอกว่าดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์ยังอยู่ในเรือนอริ เพราะฉะนั้นการที่จะได้มาของชาวลัคนาราศีสิงห์ย่อมไม่ง่ายค่ะ ย่อมจะต้องเจอกับอุปสรรคต่อสู้ฝ่าฟันจะต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างมาค่อนข้างที่จะมาก และมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จในที่สุดนะคะ พอในเดือนเมษายนถึงประมาณเดือนกันยายนนะคะ ดาวพระพฤหัสเนี่ยก็จะยกย้ายอีกครั้งหนึ่ง มาอยู่ในตำแหน่งเล็งดวงชะตาค่ะ การโยกย้ายมาของดาวพระพฤหัสครั้งนี้ ได้มาทำมุมสัมพันธ์กับดาวพระอังคารด้วย ซึ่งดาวพระอังคารสมัยได้บอกไปแล้วคือดาวเจ้าเรือนพันธุใช่ไหมคะ พอดาวพระพฤหัสยกย้ายมาทำมุมสัมพันธ์กับดาวพระอังคาร ก็ทำให้ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสมาเจอกับดาวพระอังคารเป็นคู่สมพลกัน ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีความเจริญรุ่งเรืองมีความสำเร็จขึ้นอย่างชัดเจน ใครที่ทำงานก็จะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์มีโอกาสมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น คนที่เป็นเจ้าของกิจการ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจมีโอกาสได้ต่อยอด เป็นที่รู้จักในวงกว้างในธุรกิจในสายงานของคุณมากยิ่งขึ้น ลูกค้าเข้ามาแวะเวียนใช้บริการมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในช่วงเดือนเมษาพฤษภาจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์สำเร็จมากๆในด้านต่างๆ อาจจะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินในจังหวะนั้นด้วย เพราะว่าดาวเจ้าเรือนพันธุมาทำมุมสัมพันธ์นะคะกับดาวพระพฤหัสแบบนี้ค่ะ อาจจะหมายถึงการมีชื่อเสียง อาจจะหมายถึงหน้าที่การงานที่มันขยับดีขึ้น อาจจะหมายถึงการเจอคนรักที่ถูกใจก็เป็นไปได้อย่างที่บอกไป มันหมายถึงการสร้างครอบครัวได้เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงชาวลัคนาราศีสิงห์จะโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวพระอังคารจะมาทำมุมสัมพันธ์กับดาวพระพฤหัสอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสักครู่สมัยบอกไปคือเดือนเมษาพฤษภาถูกไหมคะ และอีกจังหวะหนึ่งคือช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ ขอให้รู้เลยนะชาวลัคนาราศีสิงห์การที่คุณจะได้อะไรมานั้นมันไม่ง่าย เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณได้ยินได้ฟังแบบนี้ ไปตั้งสติไปตั้งมือเตรียมรับ พร้อมลุยพร้อมทำกับสิ่งที่คุณกำลังวางแผน กับสิ่งที่คุณกำลังคิด ขอให้รู้ได้เลยว่าเกณฑ์สำเร็จมันมี เกณฑ์ที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สินมันค่อนข้างชัดเจนค่ะ ขออวยพรอวยชัยนะ ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ เฮงรวยปัง ได้ทรัพย์สินได้ทรัพย์สมบัติสมดังที่ตั้งใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ